วันนี้เราจะมาพูดถึงพี่มาเด้สุดเท่จาก Creator Experience Server ครับ Disclaimer ก่อนเหมือนเดิม ยังไม่มีใครรู้ว่าพี่แกจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม แต่ปกติแล้วเกมนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนก็พอเชื่อถือได้แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์และคลิปนี้ไม่ใช่คลิป leak เป็นคลิปจาก Creator Experience Server นะครับสำหรับพี่คนนี้ก็ให้สามคำหล่อรัวอันตรายเออหล่อคือพี่เทมหล่อมากนะครับหมายถึงตอนพี่เทม cos เป็นพี่มาเด้นะคือผมไม่สามารถถอดหัวพี่เทมออกจากพี่มาเด้ได้จริง ส่วนรัวเนี่ยคือทุบไม่พัก ส่วนอันตรายเนี่ยเห็นเลือดแล้วหัวใจจะวายลด def ตัวเองด้วย ไม่น่ารอดนาน แต่สุดท้ายแล้วผาดทำลายล้างจะมีวิธีรอดได้เองเลยครับ เพราะว่าไม่มีใครโดนตีได้มากกว่าทิงหวินยังไงล่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ป่ะเริ่มเลย มาคุย mechanic ก่อนเลยเหมือนเดิม โจมตีปกติก่อนตัวเนี้ยไม่มีเลยเลย คือตีเป็นเป้าเดี่ยว damage เป็นจิตภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่คิดจากเลือดนะ แค่นั้นง่ายๆเลย พูดอีกในหนึ่งก็คือเราไม่ใช้ ต่อไปจะคุยเรื่องพรสวรรค์ก่อนเพราะว่ามันมีความสำคัญมากกว่านะเดี๋ยวจะงง รู้คร่าวๆก่อนแค่ว่ามันจะมีการเก็บชาร์จให้ตัวเองครับ ชาร์จเนี่ยเก็บได้สูงสุดที่ สองร้อย จะเป็นตัวเลขที่อยู่ใต้กรอบตัวละคร ส่วนวิธีการได้ชาร์จคือเสียเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้หนึ่งชาร์จครับ เดี๋ยวกลับมาอธิบายตรงนี้ต่อไปคุย skill ก่อน skill แบบปกติครับ มันจะเป็น concept คล้ายๆกับน้องอลันเราในสมัยก่อนคือไม่ใช้แต้ม skill ครับ แต่ว่าจะใช้เลือดตัวเอง อย่างกรณีพี่มาเด้เนี่ยกินเลือดตัวเองแทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ปัจจุบัน ถ้าเลือดไม่พอก็ลดลงเหลือหนึ่งแทน ส่วนการทำ damage เนี่ยจะทำทั้งหมด สาม เป้าตาม concept ตัวทำลายล้างทั่วไปเลยครับ เป้ากลาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ข้างๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คิดจาก max เลือดนะ แล้วก็ toughness เป็นลด ยี่สิบ กับลด สิบ ซึ่งถ้าพี่แกทำแค่นี้ก็คงไม่มีใครเล่น ก็เลยต้องมี skill แบบอัปเกรดตกซึ่งย้อนกลับไปที่พรสวรรค์ครับ คือไอชาร์จที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้มันเต็ม สองร้อย ใช่ไหม แต่ถ้าเรามีชาร์จถึง หนึ่งร้อย มันจะกินชาร์จทิ้ง หนึ่งร้อย แล้วเข้าสู่โหมดเลือดแค้น ให้ดูที่กรอบตัวละครได้เลยครับ ตรงไอคอนล่างซ้ายมันจะมีไฟลุก แล้วก็จะมีสิงโตแดงๆอยู่ข้างหลัง ถ้าเข้าโหมดนี้แล้ว max เลือดจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะ heal ตัวเองกลับมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เลือด แล้วก็เพิ่ม max เลือดก่อนค่อย heal ด้วยนะ เท่ากับแม่ง heal โคตรเยอะ เพราะว่ามันเพิ่ม max ก่อนแล้วค่อย heal ไง เอาเป็นว่ามันเพิ่มหลายพันนะคุณ ห้าพัน บวกๆ แต่แม่งลด def เหลือศูนย์ครับ นี่แหละครับที่อันตราย อันตรายไม่ใช่มอนเรานี่แหละ คือในหน้า stat ถ้าคุณเปิดดูมันจะเป็นกุญแจล็อกไว้เลยครับ คือคุณไม่สามารถเพิ่ม defense ด้วย mechanic ใด ๆ ได้ แล้วก็จะมีการเร่ง action ตัวเองขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นั่นหมายความว่าเราจะคุมอะไรพี่แกไม่ได้อีกแล้ว พอเข้าถึง turn พี่แกจะใช้ท่าเองก็คือตัว King Slayer Be King แบบ Automatically Run ใช่ครับ พี่แกคลั่งครับ คุณคุมพี่แกไม่ได้แล้ว เหมือนเกมบังคับให้คุณ auto อ่ะ และไอ้ skill แบบพิเศษที่ชื่อว่า King Slayer Be King เนี่ย วิธีการทำงานก็คือกินเลือดตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเลือดปัจจุบันนะ ไม่ได้กินจาก max เอช พี และเกมก็เขียนไว้ว่าถ้าเลือดไม่พอจะเหลือ หนึ่ง เช่นกันทำ damage สามเป้าเหมือนตอนแรกเลย ลด toughness เหมือนตอนแรกเลยเป๊ะๆแต่ว่าตัวคูณจะปรับจากเป้ากลาง เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็เป้าข้างๆห้าสิบ เป็น หกสิบหก พวกคุณก็จะคิดว่ามันก็ไม่เยอะหรือเปล่าวะพี่ แต่อย่าลืมว่าพี่แกเพิ่ม max เลือดตัวเองมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่ peak หรือเปล่าครับพี่ ยังมีขั้น สาม อีกขั้น สาม เนี่ยเงื่อนไขคือตามพรสวรรค์นี่แหละครับ ต้องชาร์จได้ถึง หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ แล้วจะทำให้ตัวเองได้ extra turn ครับ แต่ต้องชาร์จในโหมดเลือดแค้นนะ ไอ้คำว่าโหมดเลือดแค้นคือโหมดที่แล้วนะ พูดง่ายๆคือขั้นแรก หนึ่งร้อย ขั้น สองร้อยห้าสิบคำว่า extra turn เนี่ยคือเป็น turn แถมนะครับ คุณไม่เสีย action value นะครับ แล้วพี่แกก็จะใช้ท่า God Slayer Be God อีกทีหนึ่งครับ ส่วน skill ขั้นสามงวดนี้ยังคงคุมไม่ได้เหมือนเดิมครับ พูดง่ายๆคือแกเป็นคนที่หล่อแต่ควบคุมไม่ได้ครับ แต่การใช้งานเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้ว จะเป็นการกินชาร์จ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชาร์จทิ้งไป แล้วก็ทำ damage สามเป้า ลด toughness เป้ากลาง สามสิบ ข้างๆ ยี่สิบ จากเดิมเนี่ยลด toughness ยี่สิบ ข้างๆ สิบ ส่วนตัวคูณน่ะเหรอ เป้ากลางขยับเป็น สองร้อยแปดสิบ แล้วก็เป้าข้างๆ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับ แรงขึ้นโคตรเยอะ แรงกว่าเดิมเกินเท่าตัวไปอีก จริงๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับเขายังไม่มีภาษาไทยแปลมาให้ครับ มันก็เลยเป็นชื่อท่าภาษาอังกฤษ คือถ้าเป็นชื่อท่าภาษาไทยเนี่ยผมจะเบียวให้ฟังประมาณนี้นะครับ King Slayer Be King คือผู้โค่นล้มราชาและกลายเป็นราชา ส่วน God Slayer Be God ก็จะเป็นผู้โค่นล้มเทพและกลายเป็นเทพ แต่ที่แน่โค่นล้มกระเป๋าตังค์ลุงไปแล้วอ่ะทีนี้มาสู่เรื่องที่ทุกคนต้องกังวล แม้แต่ผมก็กังวลในตอนที่อ่านนะนะคือหนึ่งพี่แกคลั่งแล้วคุมไม่ได้ถูกไหมพี่แกบวกเลือดแต่ def ศูนย์ซึ่งเกมเนี้ย defense มันมีค่า มันไม่ได้เป็นเกมที่ defense ไม่มีค่า ถ้าเกิดว่าเราไปโดนซีซีและชุดใหญ่ไฟกระพริบเราไม่ตายไปเลยเหรอ เกมก็เลยบอกว่าอ๋อพี่คิดมาให้แล้วครับน้อง คือในระหว่างที่พี่แกคลั่งไม่มีใครเอาแกอยู่ แม้แต่เกมก็เอาพี่แกไม่อยู่ คือแกจะไม่โดนซีซีอะไรเลยสักอย่าง ยกเว้นสิ่งที่โกงที่สุดในเกมครับหนึ่งมือสวาหลอกสองน้องนิดไอ้พวกนี้ยังดึงได้เหมือนเดิมขี้โกงชิบหาย ยังไม่พอครับ หลายคนกลัวพี่แกจะตายเพราะว่าพี่แกกินเลือดตัวเองไม่หยุดใช่ไหมอ่าเกมก็คิดมาแล้วครับ ในพรสวรรค์เนี่ยเขียนเอาไว้เลยนะครับว่าถ้าอยู่ในโหมดนี้แล้วโดนตีตายพี่จะฟื้นครับ แต่ว่าชาร์จจะเหลือศูนย์ด้วยนะ ก็คือกูจะต้องเสียความโหดเท่ระเบิดระเบ้อของคุณไปด้วย เพราะว่ามันจะออกจากโหมดเลือดแค้นไง แล้วเราก็กลับมาควบคุมตัวละครได้ใหม่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ฮิวกลับขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี เหมือนจะจบ mechanic แล้วใช่ไหม ก็คือ skill skill แล้วปล่อยพี่แกคลั่งแล้วก็ดุดันไม่เกรงใจใคร แล้วถ้าพี่แกตายก็กลับมาคุมพี่แกใหม่ได้ จริงๆแล้วมันมีอีกครับ มันไม่ได้จบเท่านี้ มันมี test อีกเม็ดหนึ่งที่บอกว่าเมื่อพี่มาได้อยู่ในสถานะเลือดแค้นเนี่ย ถ้าโดนโจมตีจนถึงตายจะไม่ออกจากสถานะเลือดแค้น คือมันเอามาเพื่อบอกให้เรารู้ว่าพี่แกสามารถตายได้สามครั้งแบบที่ไม่เสียสถานะเลือดแค้นไปครับ นั่นหมายความว่าคุณมี สาม ชีวิตที่ตายแล้ว ดี พี เอส ไม่ตกครับ หลังจากนั้นถ้าคุณตาย ดี พี เอส จะตกเพราะว่าพี่แกจะออกจากสถานะเลือดแค้นครับ โคตรตรงตาม lore เพราะสุดท้ายถ้าพี่แกเข้าโหมดเลือดแค้นอีกเท่ากับว่าไม่มีอะไรเอาพี่แกลง เพราะว่าเกมไม่ได้เขียนไว้ว่าไอการฟื้นจากตรงเนี้ยมันมีจำนวนจำกัด พูดง่ายๆคือ ถ้าพี่แกจะตายจริง ๆ แกต้องตายตอนที่เลือดแกหมดโดยที่อยู่นอกโหมดเลือดแค้นซึ่งก็ไม่ได้ง่าย ถ้าโหมดเลือดแค้นขึ้นมาพี่แกก็รอดได้ใหม่ แต่ถ้าเหลือตัวคนเดียวก็ มีภาพตายอยู่ เรียกว่ากึ่งอมตะสมรอจริงๆ สมแล้วที่ตบตีกับพี่นิคดอร์มาได้อย่างยาวนาน อ่ะ มาคุยเรื่องท่าไม้ตายต่อ ท่าไม้ตายเนี่ยใช้พลังงาน หนึ่งร้อยหกสิบ กดแล้วฮิวตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี แนะนำว่าให้กดหลังเข้าโหมดเวเนต้านะ แล้วก็จะมีการเพิ่มชาร์จขึ้นมาให้อีก ยี่สิบ หน่วยด้วยทำ damage สามเป้าลด toughness ยี่สิบ ทั้ง สาม ตัวเท่ากัน แต่ว่า damage ไม่เท่ากันนะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ กับ หนึ่งร้อย ยังที่กดท่าไม้ตายเขาไม่ได้เอา damage กัน เขาจะดูความเท่พี่แกที่นั่งอยู่บนบัลลังก์คุณกดแล้วพี่แกจะไปนั่งบนบัลลังก์เท่ๆแล้วก็ดีดนิ้วเรียกตีนเข้ามานะครับคุณอาจจะคิดว่ามันก็แค่แอนิเมชันเท่ๆอันหนึ่งหรือเปล่าพี่จะกรีดอะไรฮ่ามันไม่ได้แค่นั้นครับพี่แก taunt มอนมาตีแกด้วยคือไอ้สามตัวที่เราทำ damage นั้นน่ะจะมาตีพี่แกเพราะโดน taunt มาไงและติดอยู่สอง turn ครับและข้อดีอีกอย่างคือเรา taunt มันใช่ไหมแล้วเราก็ล็อกเป้ามันด้วยคือเรารู้อยู่แล้วว่าพี่แกคุมไม่ได้แต่ถ้าเราใช้ท่าไม้ตายแล้วเราจะคุมพี่แกได้จริงๆมันไม่ใช่การคุมเหมือนกับว่าให้พี่แกดวลกับ monster ที่แกไปกระดิกนิ้วใส่นั่นแหละประมาณว่าคุมได้นิดนึงกึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งต่อไปเรื่องเทคนิคที่จะช่วยให้แกคลั่งได้เร็วขึ้นคือพอเรากดใช้มันจะดึงศัตรูเข้ามาแบบนี้แล้วก็ทำให้มึนงงซึ่งมึนนานนะสิบวินะและมอนมันก็จะไม่สามารถตีเราได้ด้วยพูดง่ายๆก็คือเหมือนล็อกมอนไว้กับที่นั่นแหละเออพอเริ่มมาพี่แกก็ทำ damage ใส่มอนตาม max เลือดซึ่งอันนี้มันก็มาตรฐานอยู่แล้วคุณแต่สิ่งสำคัญจริงๆคือตีนครับเราจะล่อทุกตีนเข้ามาหาพี่แกครับแล้วเราจะมีชาร์จมาห้าสิบตั้งแต่ต้นเลยครับพูดง่ายๆคือพอถึง turn ตัวเองกด skill หนึ่งทีเสียเลือดอีกห้าสิบได้ก็คือเข้าโหมดเลยทันทีและสุดท้ายคือ trait สิบเม็ดที่ช่วยให้แกโหดขึ้นก็คือเทเมนี้ที่ถ้าเลือดคุณเกิน สี่พัน ทุกๆหนึ่งร้อยให้ crit rate คุณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เพิ่มชาร์จเวลาโดนมอนตีอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์และก็ได้รับฮิวมากขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ สี่พัน ที่เกินมาพูดง่ายๆก็คือแกสามารถได้ crit rate ทั้งหมด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์บวกชาร์จที่เวลาโดนมอนตีหนึ่งเท่าตัวได้รับโบนัส heal หมายถึงเฮียแกได้รับ heal แรงขึ้นนะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยเงื่อนไขคือเลือด แปดพัน ไอ incoming healing คุณอย่าไปดูถูกมันนะมันได้ผลเยอะมากๆนะเพราะว่าของ mechanic ตัวเองที่ heal ก็ได้ผลกับตรงนี้ด้วยนะสำหรับ mechanic ก็แค่นี้แหละง่ายๆมาต่อที่ Light Cone บ้างครับ Light Cone นี่ของโคตรดีแม่งเอ้ยหลังๆแม่งขายพร้อม Light Cone ขาย อี หนึ่ง ตลอดจะไม่มีกินกันอยู่แล้วหมีอันแรกคือบวก max เลือด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้วก็มีเพิ่ม heal ที่ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกับที่ตัวเองมีนั่นแหละไอ้ที่ดีจริงๆคือ mechanic เสี่ยงตายที่มันอยู่ใน Light Cone นี่แหละครับคือมันจะกินเลือดคนใส่ หกเปอร์เซ็นต์ของ max เอช พี อันนี้กินจาก max เลือดนะเราก็จะคิดว่าโหแค่นี้ก็กินไม่พักแล้วยังจะเอาอีกเหรอความดีของมันคือมันกินเสร็จแล้วมันจะเพิ่ม ดี เอ็ม จี ของการโจมตีนั้นๆอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งคุณก็อาจจะรู้สึกว่าก็แค่นี้หรือเปล่าวะพี่เปล่าครับถ้ามันกินเกินห้าร้อยมันจะเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นบวก ดี เอ็ม จี หกสิบเปอร์เซ็นต์และใช่มันจะไม่กินจนตายเหลือทิ้งไว้ให้หนึ่งแต่ถ้ามึงติดดอทมึงก็ตายนั่นหมายความว่ามันสามารถเอาไปใช้กับพลีเบตก็ได้เช่นเดียวกันแต่จริงๆที่มันดูดีเป็นพิเศษเพราะมันไป combo กับ mechanic ของตัวละครที่เวลาเลือดลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาได้หนึ่งชาร์จไงอันนี้ต่างหากที่มันดีจริงๆเพราะมันเร่งให้พี่มาได้ได้อะแล้วถ้าไม่มีใช้อะไรได้บ้างยังไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวตอนตัวออกจริงขึ้นให้แต่เป็น damage personal เหมือนเดิมนะคุณหนึ่งก็คือของพลีเบตถ้าคุณมียังใช้ได้สองคือ ของกิจกรรม สี่ ดาวที่เป็นรูปแรปป้านะครับ ก็คือตัว Ninja Record Sound Hunt คือตอนนี้น่าจะแลก Herta Shop ได้แล้วล่ะ และอีกอันหนึ่งก็คือรูปพี่แซมหรือน้องไฟไฟของเราจาก Forgotten Hall หรือก็ใช้ของอลัน และต่อด้วย อี หนึ่ง เผื่อคนเบิ้ลมา ใช่ครับเดี๋ยวต่อไปนี้จะใส่ อี หนึ่ง กับ Light Cone ไว้ให้ ซี อี Server แต่เวลาผม stream แวะมาดูก่อนนะคุณเผื่อมันสลับตำแหน่งอีโดลอนเกมเคยสลับมาแล้วนะคือในนี้คุณอาจจะเห็นว่าผมบอก อี หนึ่ง ดีกว่า Light Cone Light Cone ดีกว่า อี หนึ่ง แต่ถ้ามันสลับตำแหน่ง E แล้วก็บางทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะคุณ ฉะนั้นถ้าเอาชัวร์เนี่ยแวะมาถามใน stream ก่อนว่าเปลี่ยนไหม หรือไม่ก็รอดูคลิปเวอร์ชันเต็มอีกทีหนึ่งก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเรื่อง อี หนึ่ง หรือ Light Cone แต่ว่าพูดไว้ให้เลยเพราะว่าถามเยอะมากตัว อี หนึ่ง เนี่ยการทำงานคือจะเพิ่ม damage ของ skill ขั้นที่ สาม ก็คือขั้นสุดท้ายนั่นแหละ จะเพิ่มตัวคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับ damage เป้าหมายหลัก ก็คือจาก สองร้อยแปดสิบ จะกลายเป็น สามร้อยสิบ มันดูไม่เยอะนะคุณ มันบวกเหมือนประมาณแบบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะแต่แม่งเปลี่ยนเป็นตีทั้งสนามนะและทุกตัวโดน damage เท่ากันหมดเป็น สามร้อยสิบ หมดเลย ใช่ครับ ถึงพี่แกจะเป็นผ่าทำลายล้าง ดูคลั่งคลั่งควบคุมไม่ได้ใช้กำลัง แต่พอเปิด อี หนึ่ง ปุ๊บพี่แกกลายเป็นผาดปัญญาทันที คุณลองนึกสภาพว่าคุณมีทริปปี้ อี หนึ่ง ที่ damage ต่อให้ตีโดนมอนตัวอื่นที่แม่งตายไปแล้วทะลุเลือดไปแล้วแม่งก็ยังเอามารวมเป็น true damage ให้และไปลงที่ตัวหลัก ซึ่งก็คือตัวกลางหรือตัวบอสเนี่ยใส่ขาด อย่างนี้ อี หนึ่ง ก็ดีกว่าใช่ไหมครับพี่คำตอบคือไม่ใช่ครับผมให้ Light Cone ดีกว่า อี หนึ่ง จากที่ดู เพราะว่าจากที่ลองเช็คเปอร์เซ็นต์มาแต่ยังไม่ขึ้นให้นะ Light Cone มันดีกว่าอันอื่น ไม่เยอะมากก็จริง แต่ว่ามันช่วยเรื่องฮิวเก็บชาร์จซึ่งเก็บชาร์จปกติเราไม่ได้คำนวณเข้าไปในนั้นไงแต่ อี หนึ่ง เนี่ยมันแค่ช่วยให้ไปเล่น content มอนหมู่ได้ง่ายขึ้น แถมมันได้แค่ท่าเดียวด้วยมันไม่ได้เป็นท่าที่ออกตลอดเวลาครับส่วนเรื่องไป combo กับทิปปี้ อี หนึ่ง ก็ตามที่พูดไปก่อนหน้านี้แหละ ต่อไปเรื่อง relic นะครับผมจะแนะนำว่าถ้าคุณอยากได้ damage แบบตึงๆ แน่นๆข้นๆเนี่ยก็จะมีเซต Scholar Loss แล้วก็เซต Longevous Disciple แต่สำหรับคนที่กลัวตายใช้ดีมากๆอีกอันหนึ่งก็คือเซตเก่าที่โอ้โหแต่ก่อนฟาร์มกันอ้วกแตกอ้วกแตนหมายถึงสำหรับคนที่เล่นพวกสี่ดาวล้วนสมัยก่อนมา แต่ละคนก็จะใส่เซตนี้กันคุณน่าจะเห็นถิงหวินใส่เซตนี้กันเยอะก็คือเซตพี่เจผาดนะครับ Guard of Withering Snow เพราะว่ามันโดน damage เบาลง ส่วนพวกสาย Advance ไม่ทำ speed เนี่ยเพราะว่าพี่แกจะอัพ trace หรือไม่อัพ trace speed ยังไงแกก็ต่ำกว่า เก้าสิบห้า อยู่แล้วครับ ก็ Poet of Morning Collapse ได้เลย cri rate เบิ่มๆ แน่นๆ คุณคิดดูนะ ไอเซตเนี้ยให้ cri คุณสามสิบสอง trace แม่งมีอีก สี่สิบแปด ถ้าคุณทำเลือดถึง แล้วคุณมี basic ห้าเปอร์เซ็นต์มึง cri rate แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ถ้าคุณเอาไปเล่นกับตัวบวก cri rate อีกเช่น Sunday อาร์ เอ็ม ซี ทะลุต่อไปตัวจักรวาลประดับนะครับ ก็จะมีอันที่ใช้แบบง่าย easy ก็คือตัว Bone Collection หรือ Rutile Arena แต่สำหรับคนที่ทำ speed แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีนะ ก็ Firmament นั่นแหละ แต่จริงๆ ไม่แนะนำทำ speed จริงๆนะคุณ ยิ่งนะคุณจะใส่เซต Poet แล้วคุณจะมาใส่ Firmament ต่อนี่ยืนเกาหัวเลยนะ อย่าหาทำนะคุณนะ ต่อไปคือเป้าหมายหลักที่เราต้องการจะทำสำหรับตัวละครตัวนี้ เราต้องการทำเลือดให้ถึง แปดพัน ให้ได้ก่อนครับ เพื่อให้ได้ cri rate เพิ่ม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์จาก trace เราจะได้คำนวณตัว stat critical ได้ง่าย balance critical เลยนะ เพื่อที่มาถึงแล้วก็จะได้ผลจาก trace ไปเลยแบบเต็มๆ เสื้อเราก็จะ balance critical ของเรา โดยมากก็จะเป็น crit damage นั่นแหละรองเท้า เลือดหรือ speed อันนี้แล้วแต่คนจริงๆ เชือกเนี่ยถ้า เอช พี ไม่ถึง แปดพัน นะต้องใส่เลือดก่อนคุณเลือด แปดพัน คือ goal ที่เราต้องไป แต่ถ้าถึงแล้วโอเค พิจารณาใส่พลังงานได้ครับถ้าเกิดว่าตัวฮิวของคุณมันไม่ได้ดีพอตัวลูกแก้วเนี่ยใส่เป็นจินตภาพไปเลยแน่ๆครับเลือดเยอะแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณ adapt ไปเล่นกับซันเดย์เนี่ยแล้วทำ speed ให้ตามๆกันรองเท้าก็คงจะต้องเป็น speed ส่วนลูกแก้วเนี่ยจะต้องไปใส่เลือดนะแล้วก็ต้องไปจูน balance กันใหม่เองด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของทีมแบบสำเร็จรูปให้เลยแล้วกันนะแต่ไม่ครบทุกทีมนะเพราะว่ามันเป็นแล้วแต่ตำแหน่งตำแหน่งต้องเอาไปผสม mix ตามตัวละครที่คุณมีแต่เดี๋ยวจะพูดให้ว่าในแต่ละทีมแบบสำเร็จรูปเนี่ยโอเคเล่นแล้วมันให้ feel ยังไงข้อดีข้อเสียจากที่ลองเล่นมาเนี่ยมันเป็นยังไงทีมแรกเอาทีมแพงสุดเลยก็คือพี่มาเด้ทิบี้ซันเดย์แล้วก็ตำแหน่งที่เป็นตัว sustain เนี่ยก็เลือกเลยครับหัวหัวหรือว่าชาหลิงชากาลาเกอร์ได้หมดส่วนตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งซันเดย์เนี่ยก็จะมี ไอ เอ็ม ซี โบเนียแทนได้หมดเหมือนกันสลับตีนี้นะมันได้ใช้แบบแทบทุก buff เลยจริงๆยกเว้นแค่ถ้าไม่ตายหลิงชาเพราะว่ามันเพิ่ม damage break มันได้แค่ตอนเบรกนะส่วนตัว gen แต้ม skill เนี่ยก็จะเป็นพวกหลิงชาหรือ Light Cone ของซันเดย์คือหัวหัวมันไม่ gen นะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเล่นแล้วแต้ม skill คุณไม่ได้อึดอัดอะไรเนี่ยการที่เราเล่นซันเดย์ speed น้อยกว่ามาเด้เนี่ยดูดีกว่าครับแต่ถ้าแต้ม skill พอหรืออย่างเช่นกรณีหัวหัวเนี่ยถ้าแต้มมันยังเหลือคุณก็กด skill ได้เพื่อเร่งท่าไม้ตายมา gen พลังงานให้กับพรีมาได้อีกทีนึงที่มีจากที่ลอง เอ็ม โอ ซี สิบสอง รอบนี้จบไวที่สุดแล้ว cycle เดียวคือจบเลยใช้คำว่าจบเร็วรอลงมาจากทีมนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกเจียวชิวแทนทริปบี้เพราะทำให้เคลียร์มอน wave แรกได้แบบศูนย์ cycle เลยนะถ้าใส่ตัวอื่นแทนเนี่ยมันจะศูนย์ cycle ไม่ได้นะมันน่าจะต้องไปจูนของเพิ่มส่วนเหตุผลที่ซันเดย์อยู่ที่นี่เพราะว่าดึง turn ให้พี่มาเด้ได้มันก็เท่ากับว่าได้ action ไวได้พลังงานไวทิปบี้คุณจะเล่นสายไหนก็เล่นเลยถ้ามีทิปบี้ อี หนึ่ง โกงขึ้นเยอะต่อไปทีมถูกสุดอย่างกรณีทีมถูกสุดเนี่ยมันก็จะเป็นพี่มาเด้บวก อาร์ เอ็ม ซี บวกเพล่าบวกกาลาเกอร์ไม่ขอใส่ตัวแทนแล้วนะเพราะสี่ดาวหมดเลยสองตัวส่วน อาร์ เอ็ม ซี แจกฟรีอยู่แล้วอันนี้ลองแล้วจบที่สี่ cycle นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตัวฟรีอย่าง อาร์ เอ็ม ซี ออกไปเป็นโบเนียแล้วก็เปลี่ยนกาลาเกอร์เป็นลิงก์เนี่ยโอ้ไหลเลยนะไหลไปห้าเลยเพราะว่าตัว อาร์ เอ็ม ซี มันมี buff true damage ไงมันแจก crit rate ได้อีก crit damage ได้อีกมันดีกว่าโบเนียไปแล้วนะแต่ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย buff จะหมด buff มันนานสาม turn อะไรเงี้ยแต้ม skill ก็เหลือๆให้คนอื่นเอาไปกดปั๊มได้ถูกสุดแต่ว่าก็จบได้เร็วนะไม่ได้แย่เลยส่วนตัวมาได้เองถ้ามีประจำตัวก็จะจบ content เร็วขึ้นนะเพราะมันช่วยลดเลือดไงมันเอาไป combo ต่อได้อีกทีนึงอีกตี้นึงคือพี่มาได้ทวงหนี้ครับก็จะเป็นมาเด้บวกเจดบวกทริบบี้หรือโรบินแล้วก็ใส่ตัว sustain หนึ่งตัวซึ่งมันต้องเป็นตัว heal นะอันเนี้ยจะเน้นเคลียร์มอนหมู่ไปเลยครับโดยพี่มาเด้จะใส่เขา speed หรือ เอช พี ก็ได้นะแล้วเราก็ใช้ทั้งทริบบี้แล้วก็โรบินเลยจะได้ได้ buff ทั้งสองคนคือถ้าเป็นโรบินถึงพี่มาเด้แกจะเอา เอ ที เค ไปใช้ไม่ได้แต่ว่าเจดได้ไงแล้วก็ได้เรื่อง follow up attack ด้วยมันก็เลยเป็นตี้เหมือนช่วยๆกันทำอะคุณก็เหมือน adapt มาเอาไว้เล่นใน พี เอฟ อะหรือกรณีมอนกลุ่มทุกวันนี้มอนกลุ่มไม่มีทุก content แล้วต่อไปก็คือทีมพี่มาเด้ซูเปอร์เบรกครับอันนี้ต้องเล่นกับฟิลหรือ เอช เอ็ม ซี ก็ได้ เอช เอ็ม ซี คือ เอ็ม ซี ประสานนะคุณ จบได้ประมาณสี่ cycle เท่ากับทีมถูกเมื่อกี้เลยครับ คือมันจะเหมาะมากๆกับคนที่มี Ruan Mei กับฟิลหรือไม่ได้เป็นฟิลแต่เป็น เอช เอ็ม ซี นะ แต่ว่าทุกวันนี้บางคนก็ย้ายไปเล่น อาร์ เอ็ม ซี กัน และเหมาะกับคนที่ไม่ได้เปิดทริปบี้มาจะด้วยงบไม่พอหรือว่าอะไรก็ตามแต่ มันไม่ได้แย่นะ เพราะว่าพี่แกออก action ถี่แล้วก็เวลาที่เบรกเป็นจินตภาพเนี่ยมันหน่วงมอนได้ มันก็ถือว่าใช้ buff Ruan Mei ได้ค่อนข้างจะคุ้มอยู่ อารมณ์ concept แรปผ้าหน่วงแล้วก็เลื่อน turn ไปไกลๆนั่นแหละเพราะสุดท้ายธาตุมันก็เป็นธาตุจินตภาพไงแต่มันจะย้อนแย้งอยู่หน่อยนึงตรงที่พี่แกอยากโดนมันตีครับคุณเลือดแกจะได้ลดมันทำให้แกไม่ได้ชาร์จตรงส่วนนี้ มันก็พอๆกับทีมถูกเลยคุณสี่ cycle เท่ากันเลย ที่ต่อไปเป็นทีมที่ผมชอบ concept ที่สุดละคือไม่เองก็ข้าต้องมีสักคนไปคุยกันลากมะม่วง คือพี่มาเด้ในทีมนี้จะไม่ใส่ sustain เลยครับใส่ประสานมาสักตัวหนึ่งต้องเป็นประสานที่ดึง turn ได้นะแล้วก็ใส่ประสาน buff หมูมาอีกสักตัวหนึ่งครับและอีกตัวหนึ่งก็ใส่ลบล้างแม่มไปเลยครับเพราะสำหรับคนที่ตัวเยอะๆเนี่ยแล้วอยากเล่นแบบเล่นเอามันอ่ะคือมันๆจริงๆนะยกตัวอย่างให้ใส่ทริปบี้บวกเจียวชิวมอนแม่งโดนแปะเปราะบางไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไอพวกคนอยากทำศูนย์ cycle เนี่ยได้เลยมันๆเลยหรือแบบคนที่ยังทำทีมสองไม่ดีอ่ะแล้วจะทำ cycle เพื่อให้ได้ดาวครบอย่างเงี้ยทีมนี้ได้แล้วไปลุ้น อาร์ เอ็น จี เอาต่อไปคือทีมที่ใช้คำว่าเอาไว้ปั่นหัวมอนเพราะว่ามันไม่ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะตีใครเหตุผลเพราะว่าเราใส่มาเด้บวกกับยูลี่แล้วก็ต้องใส่ sup หมู่เพราะว่าเรามีตัว damage สองตัวแล้วก็ sustain อีกตัวหนึ่งคือทั้งคู่ยั่วยุได้หมดครับคือช่วงไหนใครยั่วยุใครมอนแม่งก็ตีคนนั้นแหละครับหาไม่ตายมาเด้ก็ยั่วยุยูลี่ก็ยั่วยุคือถ้าผมเป็นมอนผมคงตีแม่งหมดรำคาญยิ่งถ้าเกิดว่ามอนมันตีทีนึงเข้าแบบทั้งสนามหรือว่ามอนมันตีทีละสามเป้าแล้วเอาสองคนนี้ไปยืนติดกันนะโอ้สวนหน้าพังหมดส่วน เอ็ม โอ ซี ก็สี่ cycle ครับแต่ว่ามันน่าจะสามได้แหละคือผมลั่นถ้าไม่ตายอยู่ลี่ไปสามดอกเต็มๆเลยเหตุผลมันเกิดจากทิปบี้แดนๆนี่แหละครับทำทุกอย่างพังทลายไปหมดต่อไปก็ทีมสวยหล่อครับคือทุกคนพยายามหาทีมให้สีภรรยาคนแรกๆของผมก็คือจิงหลิวเล่นทำไว้ให้เลยฮะมีคนถามเยอะเพราะว่าจิงหลิวกินเลือดไงก็คำตอบคือพอได้เพราะว่าจิงหลิวกระโดดทีนึงพี่มาเด้ก็ได้ชาร์จครับได้เยอะมากครับสี่ชาร์จแต่อวยก็เอามาเล่นได้แหละแล้วคุณก็ใส่ประสานที่มัน buff ได้สองตัวเช่นทิบบี้อะไรแบบนี้นะลองแล้วครับสี่ cycle เท่าพี่มาเด้สายฟรีเลยคือมันไม่ได้มีตัวดึง turn ไงคือพอจิงหลิวที่รักผมปิดตาทีนึงก็ยาวเลยทุกคนก็จะงงว่าในเมื่อมันสี่ cycle เท่ากับทีมฟรีหมายถึงทีมถูกกันนะครับแล้วทำไมไม่เล่นทีมถูกคือทำมาไว้ให้เผื่ออยากเล่นคือบางทีเราก็อยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการเล่นเกมบ้างอะนะโดยที่ไม่ต้องเปิดกาชาเพิ่มใครมีจะได้ลองคุยมาดูบางทีมันได้ feel เวลาเล่นส่วนเรื่องตำแหน่งต่างๆว่าเอ้ยตำแหน่งไหนใส่ตัวอะไรได้บ้างในตี้นั้นๆเนี่ยอันนี้เดี๋ยวรอคลิปเต็มผมใส่ให้ทีเดียวนะครับไม่งั้นเดี๋ยวยาวเกินแค่นี้คลิปก็ยาวมากๆแล้วครับแต่เอาแบบว่าจริงๆตัวละครในการเล่นกับพี่แกเนี่ยถือว่าหลากหลายอยู่มันแยกตาม role ได้อยู่แล้วแหละและก็สำคัญมากๆใครอยากได้อะไรเป็นพิเศษอยากได้ทีมอะไรแบบไหนพิมพ์คอมเมนต์ไม่เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวจะได้รวมและทำให้ตอนที่ตัวออกจริงแบบถูกใจพวกคุณเต็มที่เพราะมีเวลาอยู่เหมือนเดิมเหมือนคลิปทริปบี้เลยครับพิมพ์ขอไว้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีขึ้น stream เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับพี่มาเด้ให้คุณมาถามตอบในสิ่งที่คุณอยากจะรู้เหมือนเดิมก็ มาถามกันเยอะๆนะครับวันตัวออกจะได้ไม่ต้องโลกกันนะ สุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปมาต่อไปด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ